สาธุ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 
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สาธุยาย ยายเป็นมาจากไสสนม มาจากบ้านใดน้อ มาจากบ้านใดยาย เออสาธุ ยายได้ตัวใดก็บอกกันให้เด้อยายเด้อ เพิ่นไปตามมาบ่ยาย ตาเซไปตามมานะครับ ตาเซไปตามยายมา
บังเขาบังเขา
เอ้ยโทษเด้อสิได้มากินหมากในยายล่ะประเทศนี้โทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อตาเซตาจันเด้อ โทษเด้อยาย
มนต์มนต์สาธุสาธุสา
สาธุมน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 ยายมนมนมนสาธุสาธุสาธุ
ธุ
สาธุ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 
ว่าจังไดแน่เนาะเทพธิดาน้อยเอ้ย
เป็นยังไงยาย ได้ตัวไหนเนาะ
สาธุ
โอ้เชี่ยวมาจับจับเลย
เอาว่า
บาทจะได้เอา แต่ที่มาเฮ็ดเอาตัวนั้นเอาแต่หนังมาสายให้มึงมันสิม่วนบ่เนาะแนวอื่นก็บ่เอามาให้กัน
เอาอย่างเหรอยาย
เอาหยัง
อยากได้เก้วะเนาะ
อาเก้อาเก้บ่ ให้ให้ผมถูกรางวัลหนึ่งผมจะเอาอาเก้มาเล่นนี่
ผมคือจากล้านหนึ่งมันก็เที่ยวมากคือกันแหละ
โอ้ยบ่มักว่า
มังสลีเก้บ่
มักลิเก้เนาะ
มันนุ่งเขิน
มันเขินน้ำสิ่งด้วยนั่น
ๆลำจริง
โอ้ระวังมันเขินเขินก็ลำสิ่ง
บ่มาบ่มาก็ลำซิง
เอาเอาลิเก้เลย
โบราณโบราณ
โอ้ของโบราณ
เพราะว่า คือมันเป็นคนโบราณได้บ่แม่นคนสมัย
ลิเก้เลยเนาะ
อันนี้ตาเซ่เขาบ่นี่ตาเซ่บ่นี่
นี่ล่ะตาเซ่
นี่ละตาเซ่
นี่แหละเจ้าของสารนี่แหละตาเซ่นี่แหละ
ให้ตัวไหนตา
ไอ้ตัวไหนน่ะตาเซ่เอ้ย
เกี่ยวหมากมาแสดงค่ายกับปากแต่ถามเนาะ
โอ้เขี่ยวหมากให้แล้วก่อน
เออไหนๆเข้ามาแล้วเนาะ
เขี่ยวหมากสูบยาก่อนเขี่ยวหมากสูบยาก่อน
ก่อน
เขียวอิ่มเลยค่ะ
กินให้อิ่มเกี่ยวให้อิ่ม
เอายามาให้สูบ
อ๋อเอายายาให้สูบจะกอกแน่
โบโบสูบยาสำนักผม
มาป่งคือบ่เคยได้สูบบ่
ทั้งปุ่นมีบ่ทั้งปุ่นทั้งปุ่นเออทั้งปุ่น
เออเออไต่มาเลยไต่มาเลย
จังหวัดตาเซ่ไต่ไต่ให้เราเลยครับ
ใจมาสองกอกเอามาใจ
สอง
เอาสองกอกเลย
สามก็ได้เอ้า
สามกอกก็ได้เออสามกับเจ้าว่า
สามกับสามเจอเออเดี๋ยวจะ
สามจากสิย่างนี้ไปแท้
เจ้าเจ้าเอานะ
เอามาที่เราไฟ
นี่นี่
อ๋อคนไหน โอ้คนไหนสามเนี่ยมาพี่ว่าเอาคนไหนสามกอกมาพี่
สามมาพี่
เดี๋ยวไหนสามมาพี่
เออเออมาถามเลยเออถามเอาเด้อ
เอาไม่บ่เหรอ
ไม่ไม่
บ่นะ สูบยาซ่อง
สูบยาซ่อง สูบยาซ่องสูบยาซ่อง
ตาเซ่เลยสูบยาซ่อง
ได้สามกอกแล้ว
สามกอก
ที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเด้อ ทั้งกินหมาทั้งสูบยาบาดนี่เอาตาเซ่เอาคักๆเลยก่อนนี่
ตับหนู
ตามไม่ยังไปตามจมูเจ้าเทพธิดาหน่อยไปเห็นไป
โอ้ เอ้ยมันวันนี้ก็ได้ดอกเทพธิดาน้อย
โอ้ยจะถือสมถือสาเถอะ
มันมานำ
พร้อมกินเลยพร้อมกินยุ่งแน่บันแน่เองวุฒ เออเอามาก่อนเอามาก่อน
มันมานำก็เลยจะมาให้กินเนาะ
โอ้ยว่ากูมานมานำเนาะ
มาจะได้แม่มาก็ต้องมาวะ
อืม โทษเด้อ เออ กูมันหยังเนาะ
เออ
สาธุ
กินให้ยิ้มก่อนกูมันหน่อย บอกคักๆเลย
เอาสามตัวตรงๆเลย อันเด้อ
ให้มันอ่านเด้อ
ไว้
ตัวไม้ตีใหญ่มันอัดดิ
จังได้กระวงหลอกเขาก็จะหมุนไปเขาตัวนี้เอง
ตัวไหนเนาะเหรอต้นนี่
โอ้เฮ็ดจะได้
เป็นอะไรสิได้ให้เขาเหรอบัดนี้
ลอตเตอรี่ก็แม่นมันเมิดละ
เออ
จะให้ลองเบิ่งสามโต้เด้อเจ็ดหกสี่เด้อ
เจ็ดหกสี่
ครับ
เจ็ดหกสี่ครับ
สี่มันบ่ได้อันในตัวนี้
ก็โหแล้วบัดเวลามันดังไปมันก็เขาก็อันเข้าเดียวเท่านั้นเอง
เออ
บัดโอ้บัดเวลาดังเขาก็สิอัน
เราสองโต้
อย่าอันเด้อเจ้ามือ
สองโต้เหรอ
อย่าอย่าอันเด้อเจ้ามือเด้ออย่าอันเด้อเจ็ดหกสี่อย่าอันเด้อ
เล็กลางมันเก่า
เล็กล่างอย่างเนาะ
เก่าสี่
เก้าสี่เก้าสี่เจ็ดหกสี่แล้วก็เก้าสี่ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยเด้อ เจ็ดหกสี่แล้วก็เก้าสี่
เล่นกับเขา เล็กไปมัน
เจ็ดหกสี่แล้วก็เก้าสี่เด้อ
เขาลอง
สัญญาก็พอไว้สิกันแม่นถือหลายๆสิเอามาจังว่าบอก
อ๋อ
จากเขาอัดที่แห่งไหนมาสี่อันนั้น
อยากได้ไม่ยังอยากได้อยากได้
อยากได้ยังอยากได้
ได้ไล่ละเก้ละเก้ละเก้
อยากได้ลิเก อยากได้ลิเกเลยตัวนี้
ได้ได้แล้วว่าถึงนะ ถึง ห้าบาทมันสิได้ติลิเก
หยังก่อตาเซ่ยันแต่หยังก่อครับ ยันแต่เพิ่นอันบ่
อยากจะอ่านอย่างเดียว พอจะไปก็เด้อบายบาย
บ๊ายบายทุกคน
มาเร็วไปเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้แท้ละได้แท้ละเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
เจ็ดหกสี่เลขพศ อ่ะ
เด็กงามเลย
ไอ้ตัวไหนล่ะ
บ่โห
โอ้โห
เพียเอเชอร์ทุ่มดวง
กุมารน้อยสนมนะครับกุมารน้อยสนม
ให้เจ้าบ่เอาดอกไม้ให้ข่อย
สี่ แล้วก็ เก้าสี่
นี่ว่าไปกับผู้จิตคือกัน
แล้วก็เก้าสี่นะครับ
มันไปถึงถึงกกไม้ใหญ่ยายเอาเด้อโต
อันไหนย่ายอันไหนเนาะ ยายอยู่บ้านข้อ ข้อสนมบ้านข้อสนมนี่ยายเนี่ย
แต่ยาย
อ่ะลองลองส่งเบิงลองจับเบิงเนี่ยสัมผัสเนี่ยยาย
ถือ จับเบิ้งเออเออจับ
เออสัมผัสเบิ่ง
เวลาคุณออมสีจับบ่ได้หัวเหลือง
เออบ่หูเรื่อง
รวดอวยอวยสิเออ
อืมเจ็ดหกสี่ เจ็ดงามตัวนี้เนาะเลขงามเลยผมว่า
รวมชนกัน
เจ็ดหกสี่ เก้าสี่
สนุก
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เขามาไกลบ่ได้
ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ